รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางศรีเมืองนะครับจังหวัดนนทบุรีก็เป็นประธานในพิธีมงคลสมรสคู่บ่าวสาวนะครับพนักงานเทศบาลเมืองบางศรีเมืองครับ เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานายประมวลเอี่ยมบุตรรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางศรีเมืองเป็นประธานในพิธีและก็เป็นประธานฝ่ายเจ้าบ่าวในพิธีมงคลสมรสระหว่างนางสาวชยานีพยัคฆินกับนายวีรพัฒน์จันพันธ์ซึ่งเป็นการจัดพิธีรูปแบบไทยๆที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์สองสาม ซอยเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีสำหรับนางสาวชยานีพยัคฆินนะครับเจ้าสาวเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานเทศบาลเมืองบางศรีเมืองประจำสำนักปลัดตำแหน่งหน้าห้องนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางศรีเมืองส่วนนายวีรพัฒน์จันพันธ์ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเป็นชาวจังหวัดน่านปัจจุบันทำงานอยู่ในส่วนของแผนที่ภาษีกองคลังสำนักงานเทศบาลเมืองบางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีโดยในช่วงเช้านะครับจัดให้มีพิธีแห่ขบวนขันหมากตามประเพณีไทยจากนั้นจัดให้มีพิธีมั่นตามประเพณีไทยดั้งเดิมต่อมาช่วงสายนะครับยังจัดให้มีพิธีสงฆ์และก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์หลังจากนั้นนะครับจัดให้มีพิธีรับไหว้ญาติผู้ใหญ่และก็พิธีรดน้ำสังเป็นลำดับต่อไปโดยในวันดังกล่าวนะครับมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของทั้งสองฝ่ายนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานเป็นจำนวนมากซึ่งในช่วงเย็นนะครับยังได้จัดให้มีพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมเดอะริทจังหวัดนนทบุรีอีกด้วย
ก็
ดีใจนะฮะที่
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่
ที่หลานมีครอบครัว
ญาติผู้ใหญ่
แล้วก็ขออวยพรให้
นะครับทั้งสองฝ่าย
มีความสุข
นะครับ
ตลอดไป การแต่งงานนั้น
จะ รับไหว้นะครับสำหรับคู่บ่าวสาว
มัน อยู่ด้วยกันนาน
น้องชยานีกับน้อง
ทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน
วีร
แล้วต้องมาต้องมาอยู่ด้วยกันนานๆ
พัฒน์นะครับ
นั้นจะทำอะไรก็ขอให้
ก็
ทั้งคู่
คู่บ่าวสาวยิ้มหวานๆไว้นะครับ
มีความอดทนอดกลั้น
วันนี้ออกทีวีด้วยนะ
นับหนึ่งถึงสิบให้เป็น ไม่ใช่นับนับไม่ได้มันจะอยู่กันไม่ได้ขอให้มีความสุขมากๆ
รายการนี้รายการพิเศษนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านอีกครั้งด้วยนะครับในช่วงนี้หมดเวลาของการนำเสนอข่าวท้องถิ่นประจำวันกับทีมข่าว เอ็ม เอส Cable ที วี กันแล้วนะครับในช่วงหน้าไปเจอเจอกันอีกในรายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นะครับสำหรับช่วงนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ